คนจะแก่แก่ความรู้ใจเกิดตามคนจะรวยรวยสุภาพจะบันโตครับผมเจ้านี่เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมนำพาพี่น้องพบปะกับนางเอกสาวประจำทีมงานกันแล้วกันครับสาวงามจากจังหวัดมหาสารคามจากอำเภอกันทรวิชัยครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับธิดาพรสายลมเย็นครับ
ละยังเขา สันบ่อาย คนที่เขาทำลายอายยังเว้ากับเขาต่อ เขาหลอกอายแม่นบ่ เป็นอย่างน้อตาโค ไปโทษเว้าให้ทุกข์ใจ ดีใครซอยบ่ได้ อายยังดื่มไม่สมอง เช็ดน้ำตาที่เคยนอง อักเจ้าของเออ เด้อ อาย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทุกคนกันละกันค่ะ ทุ่มเทแค่ไหนไม่เอ็นก็แค่สักทีเขาไม่ได้ดีกับคนที่พ่อแม่นอาย ไอ้ทำดีแล้วต้องทุ่มสุดตัวหัวใจนอกห่วงลีลาอย่างไอ้ต้องแพ้แต่เขาคนเคยเล่าเราเอาการเอางานกว่าใครสาวมีมากมายที่เคยนัดไอ้กินข้าว แต่ไอ้เลือกคนที่มีใจลวงอย่างเขา วันนี้จึงงาม มาไม่เสียคนกูจริงคนรอกับเหรียญโตนะอายเนาะ คนผู้ที่มาเดินมาเสน้ำหัวน้ำปลาคนผู้ที่มาเดินมาเสน้ำหัวน้ำปลางานกันละบ่เอียงมาหมู่คนหูตัววันคนตะลันว่าอายคือน้ำสาวนี่แต่เงาผสมเต้าลงได้ห่วงแต่อายแล้วใจแค่พี่เคยยังข้างพี่วันนี้เห็นใจ ให้อักเจ้าของเด้อเด้อ อายบ่เคยเขียบไกลยังเป็นห่วงอายบ่เศร้าให้อักเจ้าของเด้อเด้อ อายเบอร์โทรเคยให้โทรมาระบายทางเอา หรือให้ไปหาไปนั่งปลอบใจคุยกันเบาเบาขอเพียงให้อายลืมเขาน้องพร้อมจะช่วยเทแทน ดูแลแต่ของแน่อายดูแลแต่ของแน่อายมีของหลายๆยังมีน้องเป็นหมู่ก็สื่อสุรักมักสนาเต้าหัวยังสู้อย่าไปเหงาอยากเห็นมีแสงและสดใสคือเก่ายังมีดวงตาผู้ร้องไอ้มองอักตะของในเด้ออาย ในเด้ออาย ฮักแต่ของในเด้อไอ้ไส้เด้อหน้าหนาวหูจักใส่เสื้อกันยาวในเด้อไอ้ไส้เด้อ ปฏิเมาเราปฏิร้อยเราปฏิแข็งแกแน่ปฏิมา ว่าไม่ยังเราเป็นห่วงกันหรอวะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องบ้านช้างเงี้ยงพี่น้องสมองสบอนกันละกันขณะมื้อนี้สำหรับน้องสลาที่ดาวว่าสายละเอียดค่ะ ฝากไว้แน่กันละกันอีกจักคนหนึ่งกันละกันเด้อผู้บ่าวเด้อ ฮะไม่ยังเกาะ พ่อเฒ่าแล้วพันมา พ่อเฒ่าพันได้ดอกคันตินอาหารได้อยู่แสดงว่าไม่รุ่นอยู่ ผัวเก่าเด้อ ต้องให้บ่าวบิ๊กลองจัดไปเดี๋ยวนี้เลยบ่าวบิ๊ก
เอาตามคำขอกันแล้วกันครับแม่บัวเห็นเพิ่น แบกกับขอมาดูเพิ่นขอเสียเพิ่นเดี๋ยวนี้นะ เอาคุณเขามาเราจัดให้กันนะครับผัวเก่านะครับตามคำขอกันแล้วกันครับอาจารย์นักดนตรีเฮาจบไปนี้จังสิ่งจังยาวกันกันแล้วกันเนาะ เยซู สำหรับผัวเก่าทุกท่านครับผม ก็สิมักลองเพลงนี้คือว่าเขากับชีวิตเจ้าของสละเกิน หากว่าเจ้าบ่ทันเพลงนี้ หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ให้โตเจ้าได้หับได้หู ว่าอายคิดถึง เหมือนเหตุผลที่เดินจากมา เสียน้ำตาวันเจ้าจากไป อยากบอกว่าบ่ได้ตั้งใจ สีทิมสีฟ้า หากว่าบุญของอายยังมี หากชาตินี้ได้พบพ่อนา อยากกระซิบข้างหูเจ้าว่า อายยังคือ เก่า ผัวเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคือหอเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีภัย ผัวเก่าคนนี้นะ ยังอยากวนมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา หากว่าเจ้าบ่ทันมีภัย หากว่าเจ้ายังหายใจอยู่ ให้โตเจ้าได้หับได้หู ว่าอายขอโทษ ขอเสียงคนสิเอาผัวใหม่นะครับ ขึ้นหอดผัวเก่าแน่เด้อ ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคืนหอเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีภัย ผัวเก่าคนนี้นะ ยังอยากหวนมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา หากว่าเจ้าบ่ทันมีภัย หากว่าเจ้ายังหายใจอยู่ให้ตัวเจ้าได้หับได้หู ว่าอายขอโทษ ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคือหอเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีภัย ผัวเก่าคนนี้นะ ยังอยากหวนมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา พิเศษสุดทีมงานเจ้าภาพและก็แม่ครัวนำกัน